Gameplay ของ map parkour ที่ใช้รถเอื้อผมเพิ่งตายเมื่อกี้นี้เอง map ชื่อว่า
ทำตัวดิ
Car of Hell เอ้ย Car of Hell อุ้ยเกือบโดน <laughs>
คาริออฟ วันนี้อยู่กับใครครับ
อยู่กับน้องปื้มเหมือนเดิม เหมือนเดิมเช่นเดิม
ชื่อชื่อชื่อน้ำน้ำน้ำปลอมเขาน้ำแฝง
เอ่อ ชื่อว่านายราชาแฮกเกอร์
ราชาแฮกเกอร์ เฮ้ยตก
นายราชาแฮกเกอร์นะครับ
ฉายานี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆเขาเพื่อนตั้งให้
เขาคือราชาแฮกเกอร์ตัวจริง ผมกางโล่เลยแล้วกัน
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมตัวจริงไม่มีหรอก
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดสมอลเล่โอ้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  กางโล่ไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยตก
bye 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 โอ้ my god โอ้ my god
ไปละ ถึงจะแมปปัญญาอ่อนกูจะเล่นนะครับ ใครมีปัญหาหรือเปล่า
<laughs>
มาซัดกับกูได้
เกิดติดติด เอาเอาใส่ดิ
เฮ้ยมันแซงผมไปแล้ว ผมต้องนำหน้า
เอ่อ what happened bro what happened เกือบตก
มันเออ
โอ้ my god อุ๊ยกลางลูเลยแล้วกัน กลางไปก่อนไม่ใช่ไม่โดนก็ช่างมัน
กลางทำไมวะ
ฮะ
เนี่ยกลางแล้วทำไมคุณคิด
ผมใช้สเปล ผมใช้ไอเนี่ยอะไรนะ พลังโล่อะเพราะว่าผมชอบโล่ เพราะว่า
พลังแฝงเอาคุณคุณคิดว่าพลังแฝงเพื่อนซุปเปอร์ซับ
อุ้ยไม่ใช่ เอฟ ซี Mobile วุ้ย
ฮะ เอฟ ซี Mobile เกมซุปเปอร์ซับ
<laughs>
คนละเกมคนละขั้วเลย
โอ้ย เอฟ ซี Mobile เกมบอลน่ะโคตรโหด อันนี้คือเกมอะไรก็ไม่รู้เกมที่ชื่อว่า Car of Hell
ไม่ มันชื่อแมปเกมมันชื่อ Roblox คุณคิดแต่ทำตัว
เออว่ะ แต่เอ้ย ผมเล่นแป๊บเดียวผมผ่านแล้วเหรอ
นั่นไงคุณโปเห็นไหม
อุ้ย โปอะไรอ่ะ
โอ้แฮกเกอร์ครับแฮกเกอร์ report
แฮกเกอร์อะไรของคุณ ผมก็เล่นปกติของผมคุณ
report ตั้งวิโรจน์ทำครับ
ผมไม่ใช่ราชาแฮกเกอร์
มาแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยน้องปั้นมาว่ะ
เฮ้ยคุณป้าอัดคลิปอยู่
ไอคลิปกันอยู่เว้ย
มาอัดคลิปกับพวกเราเร็ว วิคิดห้าวิผมจะผ่านเลย
<laughs> วายวายวาย
ว่าแต่เล่นแบบปากคาเพียวเนี่ยแบบที่ไม่รู้จะเล่นทำไมเพราะไม่มี
โคตรวาย
บอกอ่านนะบอกอ่าน
แบบเล่น
เพราะว่ามันเกลี่
บอกบอกบอก
<laughs> มันเกลี่เกินไป
ไว้ผมที่หนึ่งไว้ไว้ไม่มีใครสู้ผมได้ ผมมันราชาเกิด
หรอ ผมมีสิ่งที่เรียกว่าข้ามด่านอยู่นะ
ผมไม่
เรื่องของคุณ
โอ้
อ้าวคุณปั้นหายตัวไปแล้ว
อ๋อคุณเอ้า ไม่ไอ้ปั้นหายไปอีกแล้วเฟกฟิตอยู่ในเฟกฟิต
ไม่นะเฟกฟิตเรา
ไม่นะเฟกฟิตของเรา
ชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆเหมือนกันเพราะแม่งเป็นคนตั้งเอง
<laughs> ผมไปแล้วผมผมซิ่งแบบแบบ The Fast แปดอะโคตรโหด
เราจะไม่พูดคำหยาบนะครับนอกจาก
อู้
Skibidi Toilet มันบุกเข้าบ้าน
เออ เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เกมโอ้โหเกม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  เชื่อผมป่าว่าไอ้คันสีแดงตกนั่นไงจริงด้วย
เล่นกากไงไม่สนโทษเกมไว้ก่อน
เล่นกากไงไม่สนโทษเกมไว้ก่อน กระโดดมันมันจะมีแท่นสีฟ้าๆมันจะเอาไว้กระโดดใช่ปะมันไม่กระโดดให้เรามันจู่ๆมันข้ามผ่านมันแบบเอ้ยไม่ใช่ดิมันกระโดดไปให้เราเว้ยแต่ว่ามัน
เพราะคุณเป็นเกย์ไงมันเลยไม่กระโดดให้
เอ่อ โอ้ย ไอ้นี่มันก็แบบ เกรี่บีสกิบิดี้ทอยเล็ต
ดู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 คนเก่งครับคนเก่งเขาจะผ่านแล้วดูนุ่น
โอ้โห
number one number one
ระวังผมใช้สิ่งที่เรียกว่าข้ามด่านนะ
เอ้านั่นแฮกแน่ไอ้กิจใจแฮก
<laughs> แฮกอะไรล่ะ
โคตรแย่
โอ้ยไม่ใช่แฮกโว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกเอ้ยกลางลูกไปก่อนเลยแล้วกันไม่โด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 นแต่กลางไปก่อน
แกเป็นโปรใช่ปะล่ะเออยอมรับมาเถอะ
ตึดึงตึดึงเฮ้ยผมตะ
กลางโลกทำไมคุณจะวางบาริเคดเหรอ
ผมตามผมเห็นคุณแล้วนะไอ้ปื้มผมเห็นคุณแล้วโอ้เขือกความลดความแล้วก็ตกแมป
แต่ผมไม่เห็นคุณไงเพราะผมไม่ไม่มองข้างหลัง
โอ้โห อย่าทำตัวไอ้นี่เดี๋ยวเสร็จสีผู้คน เฮ้ยกดกดกลางลูกทันโอเค
Escape for the กิตยศตั้งวิโรจน์ครับ
<laughs> เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นโบทำไมทำโบ
หนีจากคุณกิตยศตั้งวิโรจน์ทำแล้วผมผ่านแล้ว หนีผมดิบ็เข้าเส้นชัยด้วย
เย ดโคตรโหดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ปื้มผ่านแล้วแต่ผมกำลังจะผ่านแต่โอ้โอเกือบตกโอ้โอ
พักไอ้กิจเน็ตหลุด
ฮะ
พักมึงเน็ตหลุด
อย่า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 พูดให้เป็นลาง
เน็ตหลุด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 ดึงดึงดึง
โอ้ยเน็ตหลุดอะไรแล้วไอ้ปื้มอู้เด็กเด็กเด็กดูดูทำตัวดีดูเขาทำตัวนะ แบบแบบเก
อะไรนะ
แบบเกลี่ว่ะเขาคูเขาเขาโคตรทำตัวเกลี่เลย
เน็ตหลุดเน็ตเน็ตหลุด
ทำตัวเกลี่ไม่เหมือนใครบางคนน่ะ กลางโล่ไปเลยเพราะว่าจะเดินผ่านลำแสงเลเซอร์ จุย
มาแล้ว
มันจะมีอีก map หนึ่งอะที่มันชื่อว่า car of hell ใช่ป่ะผมรู้สึกว่า car of hell มันเล่นยากมากมันเล่นยากกว่า car of hell อีกอะ
คุณกากไง
เอ้าเอ้า ปัญหามันอยู่อย่างนี้ตลอดเลยอู้ผมเบื่อเหลือเกินกับอีตรงนี้เนี่ยแหละ
โอ้ยผมตกโอ้ยเอ้ยสวยรถตำรวจคู่ใจ
เอ้า
แหม เอ้ยไม่ตกปะเนี่ยไม่ตกปะเนี่ย โคตรเก่งอะแล้วทำไมประตูมันสีปักบักวะ บอกบอก
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่โอ๊ย อ้าย
เพราะคุณคิดแต่ยศโปรแน่เลย
ผมไม่ใช่โปร
แย่ว่ะ
ผมเล่นแบบผมแค่ผมเล่นเก่ง อะ
hack map
ผมสะกดคำว่ากออากอกากไม่เป็นผมสะกดแต่คำว่าทอเอบอเทพเป็นอย่างเดียว
hack map ครับไอ้นี่เบียว Free Fire ไอ้เบียวเบียว Free Fire ไอ้กิจเบียวอาวีจน hack map เกินไปเป้ล่า
อุ ยเบียวอาวีอะไรวะไปไปบอกว่าเบียวตอนไหนวะตอนแรกคือสมัยก่อนคือเบียวเดี๋ยวนี้ไม่เบียวแล้วอาวีอ่ะ
โมไม่เชื่อไม่เหลือไม่จริง
ผมไม่ได้โม้ครับ ดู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 เขาทำดิดูเขาทำตัว
โม
ผมไม่ได้โม้เลยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะดูเขาเมื่อกี้ผมเห็นนะ ผมเห็นนะว่าคุณ
โม
ไอ ผมไม่ได้โม้ครับให้เก่งเกินไป
เออคุณกิตคุณกิตเป็นต่อหน้าต่อหน้าผมครับต่อหน้าต่อตาผม
เรียบร้อยจบการแข่งขันสิ้นสุดแล้ว
แหมแหมแหม
งั้นก็ถ้าผมผ่านผ่านรอบนี้แล้วผมจะจบคลิปเลยละกัน
ก็จะจะจะอยู่
แล้วตำรวจคู่ใจของไอ้ปื้มเลย
ฮะ
มาดิครับมาดิครับไอ้คันนี้มันก็มาดิครับผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมผมเล่นอย่างกับผมเล่นกับอย่างกับ pro player ผมมันโปรผมมันเทพเกินไป
นั่นนั่นเห็นไหมโปบอกแล้วคุณกิตยศเล่นโป ไปติดตามมันครับทุกคน
ไป ถามเนี่ย ผมไปเล่นโปรตั้งแต่ตอนไหนครับคุณปื้มคุณอย่าอย่าทำตัวเกลี่เกินไป
เล่นโปกากเกินไม่อนุญาตให้อยู่ใน
ผมเกลียดด่านพูดอย่างนี้มากเลยที่ให้มันกระโดดอะแล้วมันก็ <laughs> เนี่ยผมเห็นตอนเมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ามีรถคันหนึ่งพุ่งลงมาตกลงไปเลย
กลุ่มไทยรัฐคาแรคเตอร์ครับ ออกไปไปต่อ
ถ้าผมผ่านด่านนี้ผมจะจบคลิปจริงผมจะจบคลิปแล้วเพราะว่าคลิปมันยาวประมาณเจ็ดนาทีแล้ว
คุณ ผมรู้อยู่ ยอมรับเถอะ โอ้ผมทำคลิปสิบสามนาทีผมยังไม่ตัดเลยไม่ตัดไม่ต่อด้วยไม่ทำหน้าปกด้วย
แล้วคือเอ้าเอ้าลืมกดกลางโลกกดกลางรุ่นแล้วกัน
เกลียด ขี้เกียจกลายเป็นโรคอืดบวม
โอ
แต่ตัวโคต้รผอม
คุณไหนขี้โม้เกินไป
ว้าย ผมแบบกระจอกไปเล่นแบบอื่นแล้วกิดเร็ว
แมปกระจอก
นี่เรามาเล่นแบบตกปลากับคุณวิกปั้นกัน
<laughs> แมปปิด
ตัดคลิปแล้วเอาคลิปใหม่มา
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่ไม่
คุณจะเล่นสองแมปในในคลิปเดียวเลยเหรอ
เล่นแมปเดียวดิขี้เกียจเล่นสองแมปในคลิปเดียว
ไม่รู้แต่ผมเข้ามาแล้ว
เออเดี๋ยวผมเข้าไปด้วย
นั่นนั่นสองแมปในคลิปเดียว
อู้แต่ไม่ได้กดอัดป้า แมปฟิตอะ
ไม่เป็นไรอัดคลิปเลยแบบนี้มันชิล
มันแบบกิงกะเบลกิงกะเบลกิงกะเบลกะเบลเบล
อะไรอ่ะ
เย้ผมผ่านแล้วคลิป เย้ ไปคลิปจบแล้วครับลาก่อยไปเล่นแบบฟิตแล้ว